สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี สุปูทุกคนครับผม วันนี้บ่าวก่องก๋อยมาหากินหาอยากครับผมดังไฟไว้เถียงนาหน่อยครับผมนี่ บรรยากาศเย็นสบาย นี่ครับผม มาสิหาไต่กบพี่น้องเอ้ย มันสิได้บ่พี่น้อง คือฝนบ่ตกแท้ ดังไฟ นอนไร่นอนนาผู้เดียวก็ต้องดังไฟไว้พี่น้อง หาส่อง ส่องกบอีกครับผม หากินหาอยากอีกคือเก่า ปุ่นตากบอันหนึ่งพี่น้อง อยู่ไกลเติบพี่น้อง บรรยากาศสองทุ่มพี่น้อง ลมวีวีครับผม ส่งสิตกกับบ่ตกฝน เออ ดังไฟไว้พี่น้องเอ้ย การนอนไร่นอนนาผู้เดียวหรือไปนอนป่านอนดงก็ตามนะครับเด้อ เอฟ ซี สุผู้ทุกคนครับผม อย่าสิลืม ดังไฟ งูเหี่ยวหรือขี้เข็บแมงงอดมันย้านพี่น้องมันสิบ่กล้าเข้าใกล้เถียงเฮา หรือไปนอนในป่าในดงก็ตาม ในแคมป์ก็ตามพี่น้อง ความรู้จากบ่าวก่องก๋อย ดังไฟไว้ถึง เป็นสัตว์มีพิษ เป็นงูเป็นเหี่ยวมีพิษสิบ่กล้าเข้าใกล้เลยพี่น้อง มันก็สิ รู้จักว่ามีคนอยู่พี่น้องมันก็สิห่างไปไกลๆ สัตว์ก็มีหัวจัดหัวจิตหัวใจพี่น้องเอ้ย มันสิบ่มารังแกคนง่ายๆเด้คันคนบ่มารังแกมัน พี่น้องเอ้ย บรรยากาศมืดพี่น้องเห็นแต่กองไฟเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เปิดแสงเลยพี่น้องเอ้ย เอาก้อยก็มักความสงบครับผม อยู่เถียงนาก็โอ้เย็นดีสบายพี่น้อง ไปทางใดก็ตามพี่น้อง ไปกางเต็นท์นอนไปเที่ยวหรือไป ซุ่มหมอกซุ่มหยังกะดังไฟไว้จักหน่อยพี่น้อง งูเงี้ยวขี้เข็บหรือของมีพิษ ทั้งหลายแหล่สิบ่กล้าเข้าใกล้พี่น้อง มันเห็นกองไฟมันก็ ว่าคนอยู่มันก็บ่ บ่เบียดเบียนคนดอกครับสัตว์คันเราบ่เบียดเบียนมันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็นั่งอยู่เถียงเด้อพี่น้องเด้อ รอฝนตกก่อนพี่น้อง ก็ฟ้าเหลี่ยมอยู่ไกลเติบพี่น้อง คันฟ้าเหลี่ยมใกล้บ่าวก่อยก็บ่กล้า ถ่ายกล้องเด้อพี่น้องเด้อย้าน ย้านฟ้าย้าน ย้านฟ้าย้านฝนคือว่าน่ะพี่น้องเอ้ย ตามภาษาอีสานว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้มานอนนากับบ่าวกองกอยพี่น้อง เอาส่ำนี้เด้อครับ เอฟ ซี สุผู้สุคนครับผม มาจอบกบพี่น้อง ยามฝนตก บอกความรู้แก่ เอฟ ซี นำครับผม ไปนอนไสก็ตามพี่น้อง หรือไปซุ่มบอกเครื่องมิวก็ตามพี่น้อง ไปท่องเที่ยวขึ้นภูขึ้นเขาขึ้นดอยสุมไฟไว้พี่น้องอยู่ใกล้ๆเต็นท์เฮา ใกล้กันเติมละ ไก่ร้ายมันสิไหม้เต็นท์เด้อพี่น้อง ก็เอาส่ำนี้ก่อนครับ เอฟ ซี ขอขอบคุณครับ